YimYamFamily
สวัสดีค่ะ
แหวะแมลงตายหนูจะกินเหรอ
นี่คืออะไรรู้ไหม คือกรงของตัวเองนะกรงใหม่นะ เพราะว่ากรงอันเก่าพังแล้วรับน้ำหนักซีซี่เลมอนไม่ไหว เราจะขยายกรงให้ใหญ่ขึ้น กรงเดิม เล็กไปแล้วก็รับน้ำหนัก ได้ไม่เยอะซีซี่เลมอนตัวโตขึ้นแล้วนะคะ ว้าวมาดมเลย
หนูขึ้นไปดมเฉยๆโอ้
เราจะต่อได้ไหมเนี่ย
เอาหมานอนเลยเอาหมานอนเลยก่อน
พอมีคู่มือ เออนี่ไงคู่มือ จะประกอบไม่ยากหรอก เอานี้ออกก่อน เอาออกก่อน อย่างนี้แหละ
น็อตนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
ประกอบอย่างนี้แหละ แล้วต้องลงล็อกก่อน นี่ไง เสร็จแล้วน็อตที่เขามาให้เราก็จะใส่รูตรงนี้
นี่ขอหน่อย อันดับแรกหมุน
เขาให้แบบนี้มานะคะ
เขาให้อย่างนี้มาเนาะแล้วก็ดันขึ้นแล้วก็
อ๋อ เราต้องหมุนอันนี้ออก
หมุน หมุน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 จนมันหลุดออกมาข้างล่างเนาะเห็นรูตรงนี้ไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นนะคะก็เอาอันนี้ซุกเข้าไปเห็นอันนี้ไหมคะเห็นวงแหวนอันนี้ไหมคะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออมันมีแหวนตรงข้างบนเล็กๆตรงนี้นะ
แล้วก็เอาไปซุกใส่เลยโดยที่ไม่ปล่อยแหวนนะคะเอาซุกใส่ให้ตรงรู
เสียบลงไป เสียบลงไป
แล้วก็ใช้เครื่องมือขอเครื่องมือหน่อยค่ะพี่กิ่งซุกเข้าไปอย่างนี้ หมุนหมุน หมุนหันมาทางนี้หันตัวออกมา
ก็เข้าแล้วก็บีบเข้า
อ๋อ บีบทั้งสองอันเลย
ใช่
เอาแล้วเวลาแบบจะให้หมาออกล่ะ
ถ้าเปิด ก็นี่ค่ะข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งค่ะ
เปิดอันเดียว อ๋อ เปิดข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ เปิดฝั่งนี้ก็ได้ แล้วเราจะล็อกมันได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เฮ้ย เจ๋ง นี่ไง อ่ะหนูยิ้ม
หยอดลงไปในรูแป๊บตามมันก่อนนะ
เอาออกให้เป็นคู่ๆนะคะ
เสร็จแล้ว หนูยิ้มก็ใช้ตรงหัวมัน ล้วงลงไป ใส่ลงไป แล้วเราก็จะใช้ไขควง
เทเสร็จละ
เสร็จแล้วเหรอ ทำไมเร็วจัง
แน่นแล้ว
ตรงนี้อีกอันนึง ถ้าเราทำเป็นเนาะ เรารู้มุม มันเร็วมาก อ่ะ ใส่ลงไปเลย กรงเก่าพี่ซื้อมา 300-400 อันนี้ 3,500 ราคาก็ต่างกัน คุณภาพก็ต้องต่างกัน พี่แม่ปุ๋ยซื้อแพงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเราจะใช้กรงนี้ตลอดไง
เสร็จ
เสร็จแล้วเหรอ
เอาหมาใส่ดูสิ
อ่ะ ตอนนี้กรงน้องหมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะมาลองก่อน
นั่น
กลับมาแล้ว
ลองเข้าไปเข้าไปสิ
อ่ะ ซีซี่ซีซี่เข้าไป
ต้องยัดมันเข้าไปแล้วก็ปิด เพื่อให้มันชิน
<laughs> เป็นไงบ้าง
ต้องทำอย่างนี้เพื่อให้มันลอง
อุ้ยพอดีเลยอะตอนแรกแม่ปุ๋ยคิดว่าใหญ่ไปสำหรับมันซีซี่ชอบไหม เออหมุนได้ด้วยนะ อยู่ในนั้นก็หมุนแบบหมุนไปหมุนมาได้ด้วย
ถ้ากรงเก่ามันหมุนไม่ได้
กรงเก่าหมุนไม่ได้
แป๊บนึงนะตัว
รอ
มาใส่ข้างใน
น้อย อย่าออกมานะ อุ้มตัวเล็กออกมา
เปิดแล้วไม่เป็นไร
ถ้าใส่ข้างๆนี้นะ
ใส่ตรงไหนดี
ฝั่งนู้นกดออกไปได้ละ
นี่แน่นเลย
เอาซีซี่มา
แล้วก็เราก็บีบ ชอบไหมซีซี่
น้ำมาแล้วน้ำมาให้ลอง
เฮ้ยนอนเลยเหรอ
ไม่ซีซี่อย่าพึ่ง รอก่อนรอก่อน
ซีซี่ลองดื่มดูซิได้ไหม
ซีซี่
ซีซี่ดื่มน้ำไหม เดี๋ยวก่อนแต่ก็ลองดูก่อนถ้ามันยืนมันอาจจะกินได้นะ
สูงเกิน แป๊บนึงยิ้มให้ซีซี่ออกมา
อาจจะดื่มน้ำได้
มันอาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่ให้ซีซี่ลองดื่มน้ำก่อนให้ซีซี่ลองดื่มน้ำจากตรงนี้ง่ายๆก่อนให้มันฝึกก่อน
ซีซี่ ออกมา
ซีซี่ ซี่ดื่มน้ำก่อน
ซีซี่เห็นน้ำไหม
เฮ้ยดื่มแล้ว
ปล่อยหัวมันปล่อยหัวมันน่าจะหิวน้ำมันน่าจะหิว
ไปขุดดินมาไง
โอ้ไปขุดดินมา
น้ำ
มองใหญ่เลย
โอเคดื่ม
น่าดื่มดื่มดื่มได้
นอนเลย
อ่ะเลมอน
ชอบซีซี่ชอบ
เลมอนลองดู เลมอนเข้าไป
เฮ้ยมาดื่มน้ำเหมือนกับซีซี่
เข้าไป
เลมอน
เลย
ก่อนเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเลมอนเข้าไป เลมอน
น้ำเรียบร้อย
เลมอนตัวโตกว่าอู้ก็อยู่ได้สบายเลยนะ
เลมอนตัวนี้ตัวนี้
เลมอนชอบไหม
ชอบอยู่เลย
เลมอนชอบไหมเลมอนหมุนให้ดูหน่อยอันนั้นเปิดได้เลยเปิดประกอบได้เลย
ชอบเลย
เย้ยเจ๋งอ่ะ
ออกมาเลมอน
โอเค ทุกทีกรงเดิมอ่ะเข้ากรงปุ๊บจะร้องเลยปะโอเคเดี๋ยวเราจะประกอบอีกอันหนึ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูยิ้มคะหนูยิ้มมาใส่ตัวเหล็กที่มันปิดข้างหน้าก่อนเร็ว บีบแล้วก็ใส่ลงไป บีบสองอันเลยบีบเข้าสองอันเลย แข็งแรงนะโอเคแล้วก็อันนี้นี่ ใส่ลงไป บีบออกก่อน โอเคเสร็จแล้วก็
ประมาณช่องนี้นะ
ใช่ประมาณช่องนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้
โอเค
วกล้องของเรามาเลยจับเลมอนจับเลมอน เลมอนเข้าไปเลมอนเข้าไปเลมอนเข้าไป
เข้าไป
เข้าไปเข้าไป
ซีซี่
เอาเข้าไปแล้ว ซีซี่เข้าไปแล้วปิดเลย
เติมน้ำให้มันก่อน เล็กน้อยเติมน้ำเล็กน้อย
เลมอนใส่เรียบร้อยอยู่ในกรงซีซี่เรียบร้อยจ้าเอ๋ ชอบไหม ไม่ร้องเลยเพราะว่าเราขยายกรงให้สบายเนื้อสบายตัวโล่งๆเลยโอเคนะโอเคนะโอเคนะอ่ะ ไปแล้วออกมาได้แล้วไปกรงไปแล้วออกมาแล้วแม่ปุ๋ยจะได้เก็บกรงน่ะนู่นกรงข้างในนู่นข้างนอกนู่น
มัน ซี่ไม่เอา มา ออกมา ออกมา
ไม่ยอมออกมาเลยเหรอชอบเลยเหรอชอบเลยเหรอ
ออกมาสิ
ซีซี่ออกมาซีซี่ออกมาแล้ว เฮ้ยออกมาแล้วล่อเลย จะออกมาไหม เอ้ยออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มานี่
ไปเร็วเข้าไปเลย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 โอเคสำหรับคลิปประกอบกรงในครั้งนี้นะคะแม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ฉันจะเอาไปป้อนน้ำซีซี่เลมอน
โอเคซีซี่เลมอน bye bye แล้ว bye bye